สัญญาณแล้งมาแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคาย ลดลงไปเหลือไม่ถึง 1 เมตรแล้วค่ะ
ระดับน้ำโขงที่ไหลผ่านจังหวัดหนองคายลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ เมื่อวานนี้ 19 กุมภาพันธ์อยู่ที่ระดับ 78 เซนติเมตรเท่านั้น ต่ำกว่าตลิ่ง 11 เมตร 42 เซนติเมตร ถือว่าเป็นระดับน้ำโขงที่มีระดับที่ต่ำมากค่ะ ถ้าเทียบกับสถิติระดับน้ำโขงเฉลี่ยที่ส่วนอุทกวิทยาหนองคายได้บันทึกเอาไว้ และจากการที่น้ำโขงมีระดับต่ำลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ตอนนี้สามารถมองเห็นเสาเข็มใต้ฐานตอม่อสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่ 1 จังหวัดหนองคาย ที่พาดข้ามแม่น้ำโขงได้ทั้ง 6 ตอม่อแล้วนะคะ รวมทั้งทุ่นตะข่ายที่ใส่ก้อนหินของเขื่อนป้องกันตลิ่ง ที่ถือเป็นส่วนที่อยู่ต่ำสุดของเขื่อนโผล่พ้นน้ำขึ้นมาให้เห็นจำนวนหลายทุ่นแล้วค่ะ แล้วก็ยังทำให้โป๊ะและแพที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำโขงเกยตื้น หาดทรายและแก่งหินปรากฏขึ้นให้เห็นกลางแม่น้ำโขงหลายจุด แล้วก็การสัญจรทางเรือในพื้นที่ 6 อำเภอของจังหวัดหนองคายที่อยู่ติดกับแม่น้ำโขง ตั้งแต่อำเภอสังคม อำเภอศรีเชียงใหม่ อำเภอท่าบ่อ อำเภอเมืองหนองคาย อำเภอโพนพิสัย และอำเภอรัตนวาปี ตอนนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังและต้องใช้คนที่มีความชำนาญเส้นทาง เพราะไม่อย่างนั้นเรืออาจเกยตื้นได้ค่ะ
แล้วตอนนี้แต่ละพื้นที่เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ